สวัสดีครับผม JRY นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Pirate Warriors สี่อีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครต่อนะครับผมจากคราวที่แล้ว ซึ่งคราวที่แล้วเราได้รีวิวตัวฟามิงโก้ไปนะครับผม เพราะฉะนั้นคนต่อไปก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซอร์ crocodile นะครับผม หรือว่า Mister Zero นั่นเอง โอเค เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผม มีพลังของขนทรายนะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> วันนี้เราเข้าสาระเร็วมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า เนื่องจากเราค่อนข้างจะห่างหายไปนาน กับเกม One Piece นะครับผม โอเค เราไปดูที่แผนที่เดินทะเลกันก่อนนะครับ เอ่อแผนที่เดินทะเลทักษะที่ crocodile ให้มาจะเป็นการจู่โจมมันน่าสะพรึงกลัวนะครับ เพิ่มพลังโจมตีของปุ่ม Y ใส่ค่าเกราะป้องกันนะครับ พลังโจมตียิ่งเพิ่มขึ้นตามเลเวลของทักษะนั่นเอง ก็คือตีเกราะแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็ไปดู skill ของ crocodile กันเลยนะครับผม ตามนี้ โอเคครับ หลังจากดู skill เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูทักษะที่ผมเอาไปกันก็ประมาณนี้นะครับ จะเน้นวิธีโจมตีนะครับผม โอเค แล้วก็ออกเรือกันเลยนะครับ ไม่รีรอ วันนี้มาแบบว่องไว ทำเวลานะครับผม ทำเวลา ทำเวลา แป้ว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  ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้คนดูเป็นไงบ้าง แต่อย่างนี้ผมน่าจะลงเอ่อ One Piece รวมกับ Sword Art Online นะครับผม พอดี Sword Art Online ค่อนข้างจะกินเวลาในการทำคลิปมากนะ เนื่องจากต้องทำซับไตเติล <laughs> ซึ่งซับไตเติลนี่ตัวเหนื่อยเลยนะครับผม โอ๊ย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 ขับปากการอ ตอนนี้เพื่อนๆมีเกมไหนที่อยากดูนะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร แต่เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่ผมว่าจะเปิดอยู่นะครับ ว่าจะเล่นเอ่อ The Sim The Sim สี่ นะครับ เพื่อนๆว่าไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ว่าอยากเห็นผมเล่นหรือเปล่า หรือไม่อยาก ถ้าไม่อยากผมก็จะเล่นแต่แบบไม่อัด <laughs> ถ้าอยากผมก็จะอัดมาลงให้ดูนะครับ ตอนนี้เอาประเด็นตรงหน้าก่อนแล้วกันเอ้ย ไปยังโอ้โห เกินตีไม่เข้าเลย เดสเก้าไม่ใช่เว้ยผิดท่า <laughs> โจมตีโจมตีปากการอ นี่ไง โอ้ยพลังไอ้นี่หมด แย่แล้วครับ รอเบ่งพลังแล้ว ตีไม่โดนเลยอะเล่นกากขึ้นเยอะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วเล่นกากว่ะ หรือว่าเล่นกากอยู่แล้ว <laughs> มาดูกันว่าเราจะเอาแรง S กลับคืนมาได้ไหมโอ้ยโอ้ย โดน อันนี้ท่าใหญ่แล้วมันโดนขัดไม่ได้อยู่แล้วโอ้โหไม่โดนว่ะ เกินไปป่ะทัฟฟาก้ารอเนี่ยเราจะครึ่งหลอดแล้วครับตอนนี้ ต้องซัดให้เกาะแตก ไปเยี่ยงแตกตายหนึ่ง ตอนนี้เราตีศัตรูตายน้อยมากนะครับตอนนี้ เรามาจัดแต่พวกนี้หน่อยแล้วกัน ตาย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 หมดตายหมด ถ้าเราฆ่าน้อยครับเราจะไม่ได้แรง S นั่นคือปัญหาใหญ่ของเรา ถ้าเราไม่ได้แรง S ก็คือเราเป็นผู้แพ้นะครับ ซึ่งรายการเราจะเป็นผู้แพ้ไม่ได้เราต้องเอาแรง S เราต้อง perfect เท่านั้น โอเคเคลียร์ไปหนึ่งเราไปลุยต่อนะครับ เออซึ่งเซอร์ crocodile เนี่ยครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายกับสมาชิกของหมวกฟางคนหนึ่งครับผมก็คือนิโคโรบินนั่นเอง สำหรับใช้โรบินนะครับในการอ่านโพนิกิฟ ไป เท่าที่จำได้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเท่นะถึงจะโผล่มาแค่แบบ แค่ภาคเดียว แล้วก็เป็นภาคเก่าด้วยแต่ก็ถือว่าเท่นะ ผมชอบเขาตั้งแต่ภาคเออประมาณ Impel Down นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ เฟี้ยวกว่าตอนที่ อยู่ alabasta เยอะเลยนะครับผม จัดไป เรียบร้อย โอ้ยเกือบตายแก๊งเป็ด นายมันก็แค่หนึ่งในซูเปอร์โนวา มันกระจอก <laughs> ใส่ลมหน่อย ปั๊บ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 เป่า เป่าเดี๋ยวทำ one piece เสร็จผมว่าจะกลับไปทำชัมฟอร์สให้เสร็จนะครับตอนนี้ก็มีตัวละครครบแล้วผมซื้อแพ็คเสริมมาแล้ว ว่าจะไปไล่เก็บให้หมดนะครับหลังจากเก็บ one piece อีกประมาณยี่สิบกว่าคลิปหมด <laughs> ก็กะว่าจะรีบทำให้จบนะครับเพราะว่ามันค้างมาจะสองปีแล้ว <laughs> รีบเคลียร์กันดีกว่านะครับ เปี้ยงไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะแล้วก็จะจะหมดแล้วด้วย จะหมดแล้วด้วย เปี้ยงห้าร้อยผมเพิ่งได้ห้าร้อย ขาดอีกเจ็ดร้อยนะครับตอนนี้ เป็นตัวที่เรากำลาบขาดอีกเจ็ดร้อย เค โอ นะครับ เพื่อจะชนะ เพื่อจะเออ เพื่อจะชนะ ตาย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  ที่บอกว่าเปิดตัวราชาแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ไหมก็ว่าเปิดตัวราชาเร็วจัง นี่ไง แปด ไดโนเสาร์ยักษ์ โอเคเรามาเก็บพวกลูกกระจอกก่อนนะครับ เราต้องเอา เค โอ เยอะๆ ตอนนี้ เค โอ เราน้อยมาก ไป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  เออ crocodile เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ skill เขาจะถ้าจะให้โจมตีแรงจะต้องเป็นโจมตีทางอากาศนะครับจะค่อนข้างแบบ ถ้าโจมตีเยอะกว่าเยอะกว่าบนพื้นดินนะเท่าที่ผมดูเท่าที่ผมเล่นมา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใครมีข้อมูลก็เม้นบอกกันได้นะครับ นี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วผมก็มั่วๆคำๆไปตามภาษา ไปไปไป แปดร้อยแล้ว เดี๋ยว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 เก็บพวกนี้ก่อน เรายังไม่เล่นไอตัว ไอตัวที่เป็นรูปดาวนะครับ แต่พื้นที่นี้จะถูกเคลียร์เราจะไม่มีลูกกระจอกให้ตี <laughs> อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย ตอนนี้เออผมก็มีเกมในคลังค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่เพราะช่วงนี้ก็ฝึกงานของมหาลัยด้วยนะครับผม เพราะว่าช่วงที่หายไปนานๆเลยก็คือทำโปรเจกต์นะครับ ก็เลยไม่ได้ว่างมาทำคลิปเลยนะครับผม มันก็จะเครียดๆหน่อยนะทำโปรเจกต์จบ แต่นี้ก็เริ่มว่างแล้วอยู่ในช่วงฝึกงานก็พอจะมีเวลานิดหน่อย ก็จะมาทำเรื่อยๆ อาจจะไม่เยอะถ้าตอนทำแรกๆแต่ว่าก็จะทำเรื่อยๆครับ <laughs> ไม่น่าจะหายไปไหนหลังจากนี้ก็อาจจะมีเออ stream ใน Facebook นะครับผม ใครเออว่างก็ไปติดตามก็ได้อาจจะดึกๆสักทุ่มสองทุ่มนะครับ stream ผ่าน Facebook Fanpage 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 นะครับ <laughs> อุ้ยเฮนค็อก เราต้องเออคนนึงนะ <laughs> ต้องทำอะไรเอ่ย นั่นผมลบก่อนเรียบเรียงกัน ผมทำอะไรตอนนี้ สับสนมาก เบ่งพลังสู้ไปเลยเนี่ยก็คือพอเขาก็ได้แปลงร่างครับเบ่งพลังเนี่ยก็จะกลายเป็นการโจมตีทางอากาศล้วนๆครับ อย่างท่าที่เป็นแบบดูดทรายที่พื้นก็จะใช้ไม่ได้ผล ไม่รู้ไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะมุมขวา skill skill ที่แบบว่าที่มันใช้ทรายอ่ะมันมันที่มันใช้ทรายกับพื้นอ่ะมันจะใช้ไม่ได้ มันจะใช้ได้พวกแบบพวกเสกขึ้นมาอย่างเงี้ยใช้ได้ เปี้ยง ผมรู้จะอธิบายไงไม่ไม่ได้ทำคลิปนานอธิบายไม่เป็น เฮ้ย ไป เอาคืนพลังกลับมาก่อน แล้วก็ไปเก็บไอตัวตรงนู้นนะครับคาตาคุริกับคุซัน แล้วเรามีลูฟี่เป็นพวกด้วยที่เห็น แล้วก็เหมือน crocodile จะเป็นสายที่แบบว่ากด O รัวๆไม่ใช่ O สิ เป็นจอยเอ็กบ็อกซ์จะเป็นกด B รัวๆเอ้ยกด B ค้างไว้ก็จะพุ่งได้ยาวๆนะไม่มีหยุด ไม่มี stop โอ้ย คิดอยู่ไหนวะ แต่ก็เออ โดนใครก็คนนั้นแล้วกัน โดนคิดไหม เออเออ โอ้ย เจ็ดเทพตัวสลัดจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย เดฟกราวไม่ใช่มั่วนะครับ <laughs> ชาโบ ชื่อนี้น่าใช่ ไปยังเบ่งพลัง จัดท่านี้สักหน่อยคิดจะตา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 ย คิดคิดคิดจะตาย ใครต่อใครต่อคาตาคุริหรือเปล่าคาตาคุริหรือเปล่า ค่าหัวค่าหัวหนึ่งพันล้านหนึ่งพันล้านเบลีแล้วยังไงครับน้องๆก็แตกไปเลยครับ ไม่มีเลือดให้เก็บเลยเหรอ <laughs> ไม่มีเลือดให้เก็บเลยนะครับผมนี้เรามารอหัวหน้างานมากัน ต่อไปหัวหน้างานน่าจะเกิดแล้ว แล้วก็จะปิดจ็อบแบบโหดๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็การันตีแรง S ได้ในระดับหนึ่งที่เหลือคือทำเวลานะครับผม แข่งคูเป็นพวกด้วย พวกเรานี่มีแต่คนเก่งๆนะ เอาละทีนี้ เราจะสู้มันได้ไหม เก็บพลังตัวป้องกันกันนะ จะทันไหมเนี่ยเกิดอ่ะ ผมดูแพร่มเยอะไหมหรือว่าดีแล้ว ผมกลัวคลิปมันเงียบอ่ะ ผมจะปล่อยฮอชินมันนะครับ เพราะเป้าหมายของเราคือโซโร เราจะไปจัดการหัวหน้างานกันแล้ว ว้าว นี่ไงโซโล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 ปึ้ม เราจะซัดเข้าตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าท่านี้มันใช้ตอนเบ่งพลังไม่ได้นะครับ นี่ให้ นี่กดตัว Y แล้วจะเพิ่มพลังโจมตีเกราะนะครับ ตามค่าที่เราได้ใส่มา โอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยโดนแล้วโอ้โอ้โอ้ โดนเนี่ยโอ้ เบ่งพลัง มาดิมาดิมาสิมาสิอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่นี่นี่นี่ โดนมาดิมึนนะครับมึนนะครับมองออกกันไหมมองออกกันไหมเป่า ลาก่อนสโล ไปยังโอ้โหจบโคตรเท่ <laughs> จบด้วยอันตินะครับ นี่แล้วก็เบ่งพลังอยู่ด้วย
少しは静かになると。
ผลอาจจะเป็นสายโลเกียนะครับผลทรายผมจำชื่อไม่ได้แต่มันเป็นทรายพลังมันเป็นทราย <laughs> เรียบร้อยเราดูแรง S แน่นอน เก็บไป หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัว เหลือจะเชื่อฮะ <laughs> สุดยอดไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็รีวิวตัวละคร crocodile ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งยังเหลือตัวละครที่ไม่ได้รีวิวอีกค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับ สองสามแถวอ่ะ แต่ผมก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทำให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่ ทุกคนเพื่ออยากเห็นเกมใหม่ ก็จะได้ไปดูเกมใหม่กันนะครับผม <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืม Facebook Fanpage นะครับ อาจจะมีไลฟ์สดเร็วๆนี้ เขาไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกไลฟ์สดเรียกอะไร stream เกมเร็วนี้นะครับผม คาดว่าหลักๆอาจจะเป็น Valorant กับ The Sims มั้งครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม